อ่ะยิ้มหน่อยตะเปิมร้อย ตะเปิมเจ้าวิดีโอแล้ว เขาถ่ายโม่ดูหนึ่งกับเป็นนี่เห็นสองคน เงยยิ้มใส่ เอาเขามีเด็กนักเรียนมาทำไมเขาจะมาเสิร์ฟน้ำบอก เขามีหลายหนาบอก โอ้เขาเพื่อนเขามาเสีย เอาเขาเขาวันมันก็ระบึกอยู่ บางนี้มันได้เก็บมันก็ระบึกกันอยู่ เออ พี่หนุ่ยเอาออม
ตอนนี้เราก็เริ่มทำบุญนะครับแบบว่า อิสระวงศ์แจ่มใสนะครับหรือว่าห้างฟาง ที่ ได้ เข้าอุปสมบทในพระราชสีมาของวัดไร่บูรพาราม วันนี้นะครับก็ มี น้องนะครับ ต่างหมู่บ้านต่างตำบลจังหวัดนะครับมาร่วม ขบวนแห่นาค รอบพระสีมาของวัดใต้บูรพารามนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับรอบที่สาม
รักคนแก่ ไม่แย่อย่างที่คิด
จังหวัดนี้จังหวัดมันนะครับจังหวัดโจโจนะครับ
เหลือใจแก่หาแฟนกับมี ความเสียฟอ
สาวเผาพี่น้อง
มีคนรักอยู่สี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด คุณพลายถึงใจคักมักสาวเท่า งามหรือหายตัวอายจะมา ความสุขแสน
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด คุณพลาย
ข้างหน้าขยับไปหน่อยนะครับขยับไปนิด
สาวเท่า
ขยับไปหน่อยนึง
เคียงคู่เจ้าโอวาสนา ต้องพา
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับด้านหน้าพอแล้วครับ
บ่ได้เจ้าของอกแม่ตาย
สุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นของใหญ่ ตุ่มโฮมน้องพี่สืบสานประเพณี ป้าให้ร่ำให้รวยค่ะรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่น้องพี่น้องเอ๋ยพระบทคนเอกบ่มีไผปันแจกบ่หันแยกเอาไปคือไม่ดอกคากา อันที่จะห้องกินข้าวห้องกินกับห้องอิ่มบ่หันไหวอิ่มท้องเขาคนผู้มากินซะแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นยังไงผู้สาวที่งานเสียแดงเนี่ย ใกล้จะหอดมองมันละบอก ตอนนี้ไม่เมาแต่ เจ้าอาจารย์มากีตาร์ครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนี้ผู้สาวเสือขาวผู้สาวคือหลายแท้ ผู้บ่าวนั่นไปนี่อยู่ทั้งหุ่นบ่ แต่ว่าหน้าหันแถวนี้นี่มีแต่ผู้สาวโอ้ยต่อย โสดไหมเอ่ยโสดไหมเอ่ย เดาเด้อเดาเด้อ เอาอันนี้เราพอล่ำสิ่งโลด ของลำยาวลำยาวลำยาวของเราได้แนวได้แนวของอายเฮโนเฮโนเฮโนชาตินี้น้องคือสิบ่ได้พอและพอคุณน้องบ่ เธอ ก็สนับอยากอายก็สนับดีก็สวนไปเออ เถิดรักเถิดนะคุณพี่
ช่วงนี้ก็เป็นการล้าง เอาเอาที่นี่มาอ้วนมาอ้วนมาอ้วนอ้วนมามาคืนนี้เดี๋ยวทีจะที เอาคืนตัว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 ลงอีกลงอีก คือซอยกัน เอากลับไปแต่แต่หนักสามเดือนเลย
ทำนำกันเป็นตัวแทนของวัฒนใจเออ เพราะฉะนั้น อ่า พ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมบุญร่วมกุศล มีโอกาสได้เข้ามาบวชลูกบวชหลาน อ่ามาบวชคนให้เป็นพระ มาบวชมนุษย์ให้เป็นพระผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้น บางครั้งการอยู่ร่วมกันของเราในสังคมในฐานะที่เจ้าภาพ เป็นลูกเป็นหลาน ในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้อง บางครั้งการอยู่ร่วมกันของเราทั้งหลายบางครั้งอาจจะเกิดผิดพลาดของพ่อแม่พี่น้องทางกายทางวาจาทางใจ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบางครั้งเจ้าภาพอาจจะเจตนา บางครั้งเจ้าภาพอาจจะรู้เท่าบ่ถึงการ บางครั้งเจ้าภาพขาด ความหลงความลืม เพราะฉะนั้นเพื่อความบริสุทธิ์แห่งขอบเขตพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา เพื่อบ่ให้มีเศษกรรมบางสิ่งบางอย่างเพราะกรรมบางอย่างให้ผลปัจจุบันกรรมบางอย่างให้ผลข้ามภพข้ามชาติ ในเหตุการณ์ตรงนี้วัฒนธรรมประเพณีตรงนี้ ขอพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้อโหสิกรรมให้เจ้าภาพ อาพนมมือคืน อา เดี๋ยวผู้ใหญ่อาตมาขอทำหน้าที่ตรงนี้ แม่ เออเอาขึ้นมากว่ะ เอาพนมมือไว้อย่าเพิ่งถือพาไว้ก่อนจับพาไว้เจ้านาคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแขนเพิ่นพนมมือไว้ก่อนนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ โยโส โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ โมหะจิตเตนะ
พุทธัสมิง
ทัสมิง พุทธัสมิง
ธัมมัสสะ
ราชาสังฆา
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อผู้บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ย่าตายาย
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
พี่น้องญาติมิตร
พี่น้องญาติมิตร
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
คิดได้ก็ดี
ได้ก็ดี
คิดไม่ได้ก็ดี
ไม่ได้ก็ดี
มีเจตนาก็ดี
มีเจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ขอกรรมทั้งหลาย
ขอกรรมทั้งหลาย
เหล่านั้น
เหล่านั้น
จงเป็น
จงเป็น
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ผู้จะอุปสมบท
ผู้ที่จะอุปสมบท
จงเป็นผู้บริสุทธิ์
จงเป็นผู้บริสุทธิ์
เพื่อเพศพรหมจรรย์
เพื่อเพศพรหมจรรย์
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น กราบลงหนึ่งครั้งลูกบ่ต้องแบมือกราบลงเออ เอายื่นแขนออกไปก่อนเอากับกับอยู่
บ่แม่นบ่แม่นยืน
กับแมวจับผ้าใส่กันให้ได้เออ
ยืนนั่งอยู่ตรงนี้จังซี่ยืน
เออจับไว้เออเอาถ่ายภาพถ่ายภาพยิ้มยิ้มได้จักหน่อยเออ เออเอามาถ่ายทางนี้น้ำช่างภาพมาถ่ายทางนี้น้ำจะได้เห็นหน้าพี่น้อง เออ เออจะยิ้มแห้งเลยเดี๋ยวตาเห็น เออ อ่าโอเคตกลงยังเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ มีสร้อยมีแหวนมีนาฬิกาเขาออกจากตัวหนักให้หมด
อัปปะทัง
อัปปะ
อัปปะ
ราทัง
ลาทัง
มะตัง
มยาตตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินาอนุโมทิตพัง
สามินาอนุโมทิตตัง ภันเต
อามังกโร อาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังคันเต
อหังภันเต
ปะปะทะทุกะ
ปะพะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิ
สาสตารุตัง
โย
เอาเอาว่างเอา เออ เออ
โมทิตพัง สามินาคตัง อหังพันเต นิสยัง ยาจามิ
ปัง
กาสะ สังปะติขามิ
ว่า ผู้เพ่งดูโดยตระหนัก ฉะนั้นสมควรจึงได้กล่าวว่าปฏิรูปังสมควร โอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ อะยังอุตราสังโฆ นี่ผ้าจีวรผ้านุ่งของเธอ อะยังอันตรวาสโก นี่ผ้าสบงผ้านุ่งของเธอกัจฉตะโมหิโอกาเสติขามิขอเธอจงไปอยู่ณที่ของรู้ ติขาปนัง จับไปไปแต่งกายเนี่ยนะสิได้ทายผ้ามือมาก ไปแต่งจุดใส่ผ้าลงไปจังน้อยเนี่ยเออ เออถือลงไปสิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุปสัมปทาเปโก ยะติสังคัสสะตะกรัง สุทิตาอายันเตสัตตคาโลพุทธคาโล ยังกตังสังฆทานเตปุสันเต สันตังอติจิวตพัง อาสันตังอติจิวตพัง มาโควิกาเส มาโควตุปา อาภาปาสุขัง พันเต ตจิวรัง อินาโน เต เตพันเต อา สังโฆ สุทิติโต อายสมโตสุนันคัตตะอุปสัมปทาเปโก เอสังคัสสะตะกลัง สุทิติโต อา ยา
สังฆัง อหังสัพพมิมังสังฆังอัจเชสามิสาธุ เอาเดินเข่าเข้ามาลูกเดินเข่าเข้ามา
สังโฆ อายังสุติโก อายตมันโต
ตนังสลากปตังปฏิปฏิกัง ปัตเตยาวาชีวังอุสาโหกรณีโยติเลกลาโภ โอมังกัปปสิตัง เป็นไปยิ่งก็ ต้องหนึ่งกัน ต้องหนึ่งกัน อ้าวเรียกน้ำไปตัวน้ำ ขออย่าได้มีทุกข์ อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อน อา สุขีอัตตานัง ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ และส่วนแห่งบุญอื่น ที่ทำไว้ก่อนแล้ว บุญใด ไว้แล้ว ขออำนาจแห่งบุญนั้น จงเป็น พลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้า เข้าถึง มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันชาติ และในอนาคตกาล เบื้องหน้านู้นเทิน แล้วขอเชิญตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา จันตุสัพพโร ตาโร ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
มีสิทธิ์ไอ้เนี่ยอยากอายเนี่ย ผมมีสิทธิ์ไอ้ บอกเราเรามีสิทธิ์ไอ้เนี่ยไอ้ยัง
หลวงพี่หลวงพี่ นิมนต์ทางพี่นะหลวงพี่
บอกยางมาปองนี่
ทำเลยถ่ายรูปด้วย
เลยสรุปด้วย
มาน้อยมา มามามา
ยางมานี่ ยางมานี่
ไปเรื่อยไปเอาไป พอเด็กพอเด็กมา
เที่ยวเลย
พอมีคนไทย
ยายเขาเตะปากเลย
<laughs>